อ่ะครับ สวัสดีครับ อ่ะครับ วันนี้ จะมาดูนะครับ จะไม่รู้จะหัวข้อว่าอะไรดี เอ่อ ตั้งไงดี ใช้ indicator อะไรในการเทรด และเลือกเล็งยังไงนะครับ อ่าผมจะบอกนะครับ วิวัฒนาการที่ผมใช้มาในอดีตนะครับ ตั้งแต่ใช้ทางเทคนิคนะ คือเริ่มต้นจากตรงนี้นะครับ อาจจะมีมากกว่านี้นิดนึง อาจจะมี อะไร Parabolic เอส เอ อาร์ หรือ Bollinger Band อะไรอย่างเงี้ยอันนั้นไม่ได้ใช้อยู่ช่วงเดียวแป๊บเดียวนะครับ คือหลักการเนี่ย ตรงเนี้ยเป็นเทรด setup ที่ใช้นานพอสมควร อืม อันนี้เริ่มต้นจากอันนี้นะครับ อาร์ เอส ไอ ค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ อันนี้ ห้าสิบ กับ ยี่สิบ ไม่มีอะไรมากนะ เอ ดี เอ็กซ์ อ่า ให้ดูนะครับอันนี้ ชื่อมันอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยเนี่ย เอ็ม เอ ซี ดี อะไรอย่างเงี้ยไม่มีอะไรนะครับ พื้นฐาน คือก็ใช้อย่างนี้ไปนะครับ แล้วจะบอกว่า อยู่มาวันใดวันหนึ่งก็หลายปีที่ผ่านมา ตั้งแต่ใช้ อ่า eFin นะ แล้วพอ ตอน eFin ก็ยังใช้อยู่นะครับ แล้วพอมาเปลี่ยนเป็น Trading View ก็เลยมาเปิดโลก เอ้ย มันมีวิธีดีกว่านั้นนี่หว่า เยอะแยะ แล้วผมจะดูให้นะ ส่วนส่วนใหญ่ก็ใช้ กราฟเปล่านะ พอมาเริ่มดูใน TradingView มันจะมีช่อง Public อะ ที่สามารถ อ่าเขาเรียกว่าอะไร คนก็สามารถมาแสดงโชว์ความสามารถ อันไม่ใช่โชว์วิเคราะห์กราฟอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พิมพ์ลงไปทุกคนนะครับ ฝรั่งส่วนใหญ่จะเป็นกราฟเปลือยๆหมดเลย ผมก็เลยมา เอ๊ะทำไมเขาทำได้แล้วเราไม่ทำไม่ได้ แล้วก็เราพยายามลดลงมาเรื่อยๆนะ หลังจากนั้น ลดลงมานะครับ ก็ผมก็เอา เอ็ม เอ ซี ดี ออกไป อาจจะให้เขาดูดูนี้ก่อนนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยมันเหมือนของลุงฉลกนะครับ ผมเตรียมมาแล้ว อันเนี้ยอันซ้ายเนี่ยนะครับ เป็น เป็น Action Zone นะครับ ที่เป็นเขียวซื้อแดงขาย อันล่างเนี่ยเป็น M เอ็ม ดี เอ็กซ์ เป็นอะไรนะ Smart Money ที่เขาชอบเคลมกันว่ามันเป็น เงินร้อนเงิน banker อะไรอย่างเงี้ย สีแดงนะครับจะดี นะครับ อันขวาเนี่ยเป็นของลุงฉลกเหมือนกัน มีเขามีเป็นพันๆ แบบเลยนะครับ ลุงฉลกก็มี สามสี่ อันนะครับ อันนี้เป็น Trailing Stop ไม่มีอะไรมากนะครับ ค่าเฉลี่ยผมจะบอกให้คืออะไร เอาใส่ไป ค่าเฉลี่ยมันคือ ยี่สิบ นะครับ หรือ ยี่สิบหรือ สิบเก้า เนี่ยจะไม่ได้ละ เคยเคยจดไว้หมดนะ นะครับ พวกนี้ปรับได้หมดนะครับ คุณจะปรับไปเถอะ แล้ว อาจจะบอกให้ว่า แต่ก่อนใช้อย่างนั้นนะครับ แล้วก็อย่างเงี้ย แล้วก็หายไปจนเป็นเพียวเป็นกราฟเปล่าๆ แล้วก็มาเจออันนี้ก็เลยลองดู ลองอยู่ช่วงหนึ่ง ลองในหลายอันนะครับ ปรับไปปรับมาใช้เวลาอยู่ เยอะนะครับ มันมีเยอะมาก เราก็ปรับไป สุดท้ายตัวเนี้ย มันเหมือนกับ อ่า เอ็ม ดี เอ็กซ์ อ่ะ เหมือนกับ ของที่เขาของของคนจีนน่ะที่เขามีกันนะครับ ที่เขาขายกันห้าหมื่นแสนหนึ่งต่อปีนะ อันนี้อันนี้คือใช้ได้เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าตัวบนที่เป็นเป็นตัวเหมือนกับอันนั้นมันเหมือนของของลุงโฉลกนะเป็นเป็นเหมือนริบบอนอ่ะอันนั้นน่ะอาจจะไม่ตรงนาทีเดียว อย่างช่องที่ผมให้เคยให้ไปวันก่อนก็ทำนะ ลองไปดูนะครับดีมากสองอ่าไม่ใช่อันนึงอีกอันหนึ่งอ่ะคนที่ที่ทำมันนะผู้ชายนะเสียงมีอายุหน่อยคนนั้นอ่ะทำพวกเนี้ย trade setup พวกเนี้ยแล้วก็ปรับค่าให้ผมว่าเจ๋งเลยนะอีกคนหนึ่งก็ใช้ได้แต่คนหนึ่งไม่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 ได้ไม่ได้เคยตาม อันนี้สองคนนี้ไม่รู้จักนะครับ ในของปตทที่ที่แผนการเทรดน่าจะเป็นสผกับบ้านปูในนั้นเนี่ยที่มีเว็บแบบลองไปดู คุณลองว่างคุณก็ลองไปปรับดูนะครับ แต่ถึงถ้าคุณปรับแล้วคุณมาทางเทคนิคเนี่ยคุณจะเข้าใจเลยว่า วิธีพวกนี้มันใช้ได้ในระดับหนึ่งจุดๆหนึ่งนะครับ มันก็ไม่จำเป็นต้องใช้นะ แต่ถ้าคุณไม่ได้ขนาดเป็น pure เทคนิคอ่ะคุณใช้ไปเถอะ มันอยู่ได้สบายนะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่ได้ใช้นะตรงนี้แบบนี้วิธีอย่างเงี้ยไม่ได้ใช้มานานแล้วนะครับ มันดูดิมันปวดตานะ คุณลุงโฉลกก็ใช้อยู่ช่วงหนึ่งของแกดีนะครับ แต่แกก็บอกว่าของแกไม่ได้ดีที่สุด แต่เพียงแต่ว่าทำให้เราไม่ติดดอยแค่นั้นเองนะ แต่คุณคนส่วนใหญ่จะทำตามได้หรือเปล่า สีที่พวกนี้ปรับได้หมดนะ ยังไงก็ได้นะครับ คุณลองไปดู อันนี้ผมจะไม่เข้าพวกนี้นะ ไม่ไม่วิเคราะห์พวกนี้นะครับ เพราะผมว่าเพื่อนผมอยากให้หลายคนอยากให้ทำเนี่ยให้ทำดู ผมบอกผมไม่มีเวลาไปหาหรอก ผมจำไม่ได้แล้วอะว่ามันมีวิธีตัวไหนที่มันดีอะแล้วเราก็ไม่อยากจะเขาเรียกว่าอะไรไปให้ความหวังนะ อย่างเช่นเขียนว่า โอ้ยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์กำไรชัวร์มันไม่ใช่อ่ะ มันไม่มีทางหรอกครับ วิธีไหนก็ไม่มีหรอก เออ จะใช้ time frame หนึ่งนาทีสองนาทีห้านาที มันไม่มีทางนะครับ ผมจะบอกเลยเลยว่า มันใช้ไม่ได้ คุณยิ่งยิ่งคุณใช้เล็ก คุณยิ่งผิดนะครับ ถ้ามีคนบอกว่ามันใช้กับ week เนี่ยโอเค ผมยอมรับว่ามันจริง ทุกอันที่เขาทำมาส่วนใหญ่อะใช่ แต่ถ้าผมไม่แน่ใจนะไอ้หนึ่งนาทีห้านาทีสิบนาทีไอ้ให้สามสิบเลย จะใช้พวกเนี้ยอ่ะผมเปลี่ยนเนี่ยกสิกรเป็นสามสิบเอาสิบนาทีเลยแล้วกันนะมันมันใช้ได้ไหมมันไม่ได้เนี่ยนี่ก็ผิดตรงเนี้ยผิดไหมก็ยังไม่ผิดตรงนี้ถูกนะครับ ตรงนี้ผิดเห็นไหมมันมันมันไม่ไม่ไม่ค่อย make sense นะ อยากให้ดูของรูเฉลยนะ คือคุณจะมาบอกว่าหนึ่งนาทีห้านาทีเงี้ยเขียวซื้อแดงขายแดงอ่าแดงเงี้ยโอเคใช้ได้เพราะว่า เอ็ม ที ดี มันเป็นเทรนนะเทรนขาลงใช้ได้หมดแหละแต่ถ้าเป็น sideway เนี่ยโดนกินตับหมดนะครับ เนี่ยไม่มีอะไรนะครับ คือเราต้องแยกแยะให้ออกนะว่ามันคืออะไร อันนี้ไม่ผ่านไปแล้วกันผมไม่ได้จะมา criticize เขานะว่ามันมันยาวๆใช้ได้ day ใช้ได้ดีนะครับ day คุณลุงฉลกแกก็บอกอยู่เสมอว่าของแกใช้กับ day นะ อย่าไปใช้กับหกสิบร้อยยี่สิบนะ ไม่ใช่นะครับ คุณต้องแยกให้ออกก่อน โอเค ถ้าดูอย่างเงี้ย อย่างผมก็เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ ที่จาก eFin นะ แล้วผมพัฒนามาไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ จนตัวนี้หายไปนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี หายไป ตัวถัดไปที่หายไปก็คือ เอ ดี เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็มาตัวนี้หายไป เนี่ย ตอนหลังก็ เป็นอันไหนนะ เป็นอันเนี้ย เอ็ม เอ ซี ดี หายไปก็เหลือแค่นี้ใช่ไหมครับ เนี่ย ก็ก็วิเคราะห์ได้เหมือนกัน เพียงแต่ว่าผมก็เป็นคนขี้หงุดหงิด ลกสายตาอีก เออ อย่างที่บอกนะ ผมถ้าใช้โน้ตบุ๊กนะ เออ ผมจะบอกให้นะ เวลาผมเทรดนะครับ ถ้าผมไม่อยู่หน้าจอผมไม่ซื้อไม่ขายนะ ผมไม่เคยซื้อมา ผมว่าในรวมสี่ปีนั้นมั้ง ครั้งสุดท้ายที่ผมซื้อคือ ดี แท็ก ตัวสุดท้ายนะ ในสี่ปีที่แล้ว ผมจำได้เลยครั้งสุดท้ายที่ผมปั๊มน้ำมัน ปตท.หรือบางจากจำไม่ได้ละ ครั้งนั้นเองนะ แล้วผมถ้าไม่อยู่ก็คือไม่เอา ไม่ยุ่ง มีถึงไม่อยู่ เราก็ไม่สนใจ อย่างไปเที่ยวเนี่ย สิบวันนะครับ ไม่เคยดู มารู้ตอนเย็น โอ้ เอาอีกแล้ว ลบสิบแปดจุด อะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็วางแผนไว้แล้วว่าภายใน สิบวันนี้เราไม่อยู่เนี่ย ตัวที่เราซื้อเนี่ย มันน่ามันจะมีโอกาสเด้งได้ หรือจะยังไง นึกออกไหมครับ ผมไม่เคยตั้งซื้อขาย คือ สี่ห้า ปีแล้ว ผมไม่เคยซื้อทางมือถือง่ายๆ กลับมานี่ก็ลืมชื่อไปแล้ว <laughs> ก็จะเออมันไม่ได้ลืมหรอกจำได้แต่มันคือว่าเบอร์อะไรผมไม่รู้นะครับ จริงๆเราก็วิธีของเราอะตอนนี้มันมันผมว่ามันค่อนค่อนข้างโอเคแล้วแหละ แต่ไม่ได้ทำอะไรกำไรทุกไม้นะ ขาดทุนก็มีเสมอคัดลอสอะไรเงี้ยนะครับ แล้วเรามาอย่างนี้เสร็จแล้วพอวันดีคืนดีผมก็เปลี่ยนไป ตัดไปอีกตัวหนึ่งมาอย่างนี้นะครับ เนี่ยแต่จริงๆไม่ใช่อย่างนี้นะ มันคืออย่างนี้นะครับ เนี่ย เนี่ยเวลาคุณใช้อย่างเงี้ยนะครับ มันสบายตานะ อันนี้คือห้าสิบคืออันขวานะ ไม่ใช่อันนี้ อันนี้เป็นเส้นห้าสิบก็ แล้วพออันนี้ใช้อย่างนี้นะครับ แล้วพอเวลาผ่านไป ผมก็ออกเส้นหนึ่งเส้นสั้น ผมเหลือห้าสิบอันเดียว คุณดูนะสบายตาไหม โอ้ มันช่าง perfect แต่ในความเป็นจริงอ่ะ มีคนหลายทนทำนะ ผมเคยสอนไหม มันทำไม่ได้ มันทนไม่ไหวนะ เนี่ย แล้วพอสุดท้ายเนี่ย ก่อนหน้านี้นะครับ สุดก่อนที่จะถึงปัจจุบันเนี่ย ผมใช้อันนี้ แล้วเป็นยังไง แล้วเราก็มาใช้อันนี้ สุดท้ายท้ายสุด อันนี้เพียวๆไม่มีอะไรนะครับเนี่ย เคแบงค์ใช้อย่างเงี้ยนะครับ มันไม่ต่าง วิธีทำเงินมันก็ต่างกัน คืออย่างเงี้ย เข้าเรื่องอีกทีหนึ่งตรงเนี้ย ค่อนข้างจะรกนะครับ ถึงแม้ผมจะใช้จอใหญ่ ผมแต่ก่อนนะ เมื่อหลายปีก่อน ผมใช้สี่จอ ห้าจอ หกจอนะ สี่จอคือต่อ Crossfire สะพานเชื่อม ถ้าคนเป็นคอมก็จะรู้นะ มี ซี พี ยู สองตัว ไม่ใช่ การ์ดจอสองตัว ต่อ cross ไฟคือสะพานเชื่อมหากัน แต่สมัยนี้มันไม่ต้องแล้วแหละ อันนั้นมันเป็นรุ่นเก่าเมื่อ ผมว่าในรุ่นเจ็ดปีที่แล้วมั้งคือหรือเกือบสิบปีเลย คอมชุดนั้นแพงมากนะครับ การ์ดจอตอนนั้นไม่แพง แต่ตัว power supply อะแพง แล้วก็เมนบอร์ดอะแพง การ์ดจอผมว่าตัว สี่พัน มั้งสองตัวก็ แปดพัน จอก็เป็นกี่ตังค์สมัยก่อนก็สิบเก้านิ้ว รวมทั้งหมดผมว่าเฉพาะจอคอมอย่างเดียวอะ โอ้ตอนนั้นแพงแพงแพง ผมไม่ไม่ได้นะ แต่ปัจจุบันนะครับ แล้วไอ้สี่จอนะบางทีตอนนั้นผมมีโน้ตบุ๊กอีกตัวหนึ่งมี iPad ดูดิ เวอร์ป่ะ ตอนนี้มานั่งขำตัวเองนะ ปัจจุบันเนี่ยนะครับ เหลือสอง บางทีหนึ่งเนี่ยซ้ำมาขี้เกียจเปิด ปัจจุบันใช้ยี่สิบเก้านิ้ว แล้วแต่สถานที่แล้วกัน ผมก็ไปเรื่อย ไปต่างจังหวัดไปนู่นไปนี่ ผมก็จะมี เรียกอะไร มีจอวางไว้ ที่ที่ละสามจอสองจออะไรเงี้ย จริงๆมันก็รวมเยอะนะ มีหลายที่ ผมก็จะยกเฉพาะ อ่า ซี พี ยู ไป หรือโน้ตบุ๊กก็ต่อได้ แต่โน้ตบุ๊กผมไม่ชอบ ผมว่ามันไม่ work ไม่ค่อย work เท่าไหร่ ผมก็จะยกคอมมาทั้งคอม ย้ายไปสมมติย้ายจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งนะครับ ก็ก็ก็ปัจจุบันก็ใช้แค่ประมาณสอง ยี่สิบเจ็ดนิ้วกับยี่สิบเก้านิ้ว ยี่สิบสี่นิ้วกับสิบเก้า อีกอันหนึ่งก็ ก็เท่าไหร่ ยี่สิบสี่กับยี่สิบสี่อะไรอย่างเงี้ย จริงๆมันต่อได้มากกว่านั้นนะต่อได้แต่เราก็ไม่ได้ทำนะครับ แล้วถามว่าปัจจุบันสองกับหกสมัยก่อนอันไหนดีกว่าประสิทธิภาพ ตอบได้คำเดียวนะ คนละเรื่องนะครับ มีจอเยอะไม่ใช่ว่าคุณทำเงินได้เยอะนะ มันอยู่ที่กลิ่นมากกว่านะครับ แล้วมีกราฟเยอะก็ไม่ใช่แบบคุณดูแล้วเก่ง เหมือนคุณไปสู้รบอะ มี มีทั้งมีดอิโต้ มีดยาว มีดอะไร เจอคู่ต่อสู้ใช้แค่อะไรอะ ดาบอันเดียวก็จบแล้วนะ คุณมีเยอะ มีทั้งเกราะ มีทั้งอะไรมันเทอะทะไง นึกออกไหมครับ เราจะอาศัยแบบ pinpoint อะ จิ้มไปเลยว่าตรงนี้เราใช่จบ เนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับ ผมว่าเอามาเข้าเรื่องแล้วกัน แล้วแต่คนนะครับ ผมไม่ได้บอกนะ อ่าถ้าผมใช้ Bollinger Band ใช้อะไรด้วยนะครับ แต่นั้นมันใช้ช่วงสั้นๆ อันเนี้ย เทรด setup ตรงนี้ใช้นานนะนั่น e-finance ผมว่าน่าจะใช้ร่วมปีนะ แล้วก็ลดลงมาเรื่อยๆนะครับ ปัจจุบันใช้นี่มานานละ เนี่ย ผมดูมันโล่งไหม มีคนถามว่าประจำเพื่อนถามว่าดูยังไงวะ อ่าเดี๋ยวจะสอนนะว่าดูยังไงนะครับ เนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับ break high break low มันไม่มีอะไรอะตี trend line อันนี้เมื่อยหน่อยเนี่ย เนี่ยตี trend line อย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยหลุดก็ไม่มีอะไรก็หนีไปก่อนนะครับ อย่างเงี้ย หรือจะหลุดตรงนี้ นึกออกไหมครับ วิธีเลือก หนึ่งคือ trend line สอง ตีเส้นขนานนอน เบรกไปแล้วก็ซื้อไม่มีอะไรนะครับ เหมือน ซี พี จี อ่ะ เนี่ยผมก็ใส่เข้าไปนะ อาจจะตายก็ได้ก็ไม่รู้ อันนี้ก็คือมันเบรกขึ้นไปแล้วนะครับ แล้วมันดันลงมาก็ไม่เป็นไร ตอนนี้ก็ขาดทุนไปช่องนึงมั้ง ช่องสองช่องมันไม่มีอะไรครับ ไม่ได้สนใจอะไรมากมาย ไม่ได้ดูด้วยซ้ำไป ถามว่ามีไหมมี แต่ถามว่า ซี พี จี ซื้อไม้ใหญ่ยัง ยังนะครับ อ่ะ อยากให้ดู ซี พี จี แล้วกัน เนี่ย ถามว่าตรงเนี้ยเบรกตรงนี้ไปนะไม่อยู่ก็ก็ก็ซื้อไป ไม่มีอะไรนะครับ ถามว่าตื่นเต้นไหมไม่ตื่นเต้นบางคนอาจจะเฮ้ย ตรงนี้ไม่ซื้อตรงนี้ไม่ซื้อมาซื้อตรงนี้ทำไมก็เราจะรู้ได้ไงนะครับมันอยู่ในกรอบนี้มานานนึกออกไหมครับกรอบนี้ตีให้ตีให้ดู เนี่ยมันอยู่ในกรอบเนี่ยเราไม่มีทางรู้ว่าไอ้แถวเนี้ยตึ๊ดชึ่งเล่นไหมตึ๊ดชึ่งเราก็เล่นนะครับไม่ใช่ว่าเราไม่เล่น กรอบล่างกรอบบนเนี่ยซื้อกรอบล่างขายบนแต่มันจะดูเห็นในเดย์ชัดกว่าเห็นไหมครับ เนี่ยขาตรงเนี้ยเราก็มีตลอดอะแต่เพียงแต่ว่าตรงนี้อาจจะซื้อเยอะหน่อยแต่มันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมาย ไม่ใช่แบบเหมือนปกติสถานะปัจจุบันมันปกติไม่ได้นะเพราะว่า ไม่รู้รู้ผีรู้คนนะสถานการณ์โลกอ่ะมันก็เลยให้ทำให้เราถูกบังคับด้วยตัวเองนะครับ ไม่มีทางซื้อเต็มร้อยเหมือนเดิมนะอย่างเช่นว่าสมัยก่อนผมซื้อ ซี บี จี พันหุ้น ตอนนี้นะครับซื้อเต็มที่ไม้เดียวอ่ะตอนนี้แค่แหย่เข้าไปสมมติว่าพันหนึ่งผมก็ซื้อแค่สามสิบ ยี่สิบแค่นั้นเองแต่ถ้าเป็นเป็นปกติเนี่ยผมใส่ตรงนี้ไปแล้วเจ็ดสิบ ห้าสิบเลยนะครับ แล้วเรารอลุ้นอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้มันไม่ใช่อย่างเงี้ยนะครับเราก็เราก็รอมันเบรกตรงนี้ถามว่า แล้วถ้าตรงไหนหลุด เนี่ย มันจะมีสองอันนะครับที่ trend line แล้วก็ต้องมี trend line เปลี่ยน เนี่ยนะครับอย่างเงี้ยหลุดมาคุณก็ไปแล้วคุณมาดูตัวนี้แล้วกันให้ดูตัวอย่างครับปตท. ถามปตท.ตรงไหนผมพูดประจำนะตรงนี้ หลุดคุณไม่อยู่นะเห็นไหมลงมาสามสิบหกลงมาถึงเท่าไหร่สามสิบสาม สิบเปอร์เซ็นต์ พอดีนะครับประมาณสิบนิดๆแล้วถามว่าวีคเนี่ยที่บอกประจำว่าถ้าถ้ายืนไม่ได้ตรงนี้ คือหลักการเนี่ยมันใช้ ใช้แบบวิธีธรรมดาสำหรับ เขาเรียกว่าเทรดแบบโง่ๆเทรดแบบตี trend line ถามว่าตีอย่างเงี้ยตีไหมตีบ้างไม่ตีบ้างขี้เกียจเมื่อยมือ นะครับบางทีมองเอาด้วย trend line อ่ะอย่างเนี้ยคุณดูว่าปตท week เนี่ยเส้นเนี้ยไปเส้นเนี้ยหลุดไม้ตรงไหน ตีไม่ตรงนี้ก็ได้นะไม่จำเป็นต้องขนาด ต่ำสุดเพราะมันมันไส้ยาวเงี้ย ดูด้วยตาผมก็ดูประมาณก็ผิดบ้างไม่ไม่ถูกบ้างถ้าถ้าไม่มั่นใจก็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 ตีเทนนะ เนี่ยประมาณนี้ก็หลุดไปเราก็ไม่อยู่นะตั้งแต่สามสิบเก้าแล้วเนี่ยวีคเนี่ยครับ ง่ายๆแค่นี้ไม่มีอะไรนะถ้ามันมันเบรกตรงนี้ตรงไหนคุณก็ซื้อ แค่นี้เองสามสิบห้าแล้วขึ้นไปถึงไหนแนวต้านอยู่ตรงนี้ คุณจะใช้ฟีโบใช้อะไรก็ได้มันไม่ได้ผิดไม่ได้ผิดอะไรนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูแล้วกัน ถ้าสมัยก่อนอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยตีอย่างเงี้ย Fibo ถามว่าเป็นไงแนวรับแนวต้านมันอยู่ตรงเนี้ยแต่ถามว่าตีไหมโอ้โหน่ารำคาญนะดูดิตัวเลขอะไรยิ้มหย่อยไม่เอาอะถามว่าตีได้ถ้าอยากจะวิเคราะห์แบบเป๊ะๆถ้ามีจะถามอะไรเงี้ยแต่ผมไม่ได้เก่งด้านนี้นะ Fibo ผมยังยังโอเคนะยังพอใช้ได้ แต่ถ้าถาม Elliott Wave นี่ผมผมใช้ไม่ได้ผมพูดจริง สำหรับผมมันคือ Idiot Wave นะฮะ Idiot ผมใช้ไม่ได้จริงๆผมสมองไม่ถึง คือใช้แล้วผิดไปเลยนะผมนับ wave ผิดประจำฮะตอนนั้นเคยศึกษาแล้วก็ผิดเสร็จอ้าวเฮ้ยผิดแล้วต้องเริ่มใหม่เหรอ ก็เลยไม่เอานะครับอย่างที่บอก เนี่ยมันไม่มีอะไรฮะคือเราหาจุด high จุด low แค่นั้นเองแล้วเราก็รอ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 มันย่อรอมันอยู่ในกรอบ ถ้าคุณจะเล่นก็สองร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบนาทีก็แล้วแต่ผมใช้ร้อยยี่สิบ นี่นะครับกราฟเป็นไง อยู่ตรงนี้สี่สิบห้า ถามว่าอย่างนี้เป็นไงนะครับถ้าถ้าตีอย่างนี้นะ นะครับลองดูนะผมว่า เนี่ยถ้ามันเบรกขึ้นไปเนี่ยผมก็อาจจะ เข้าไปอีกทีหนึ่งถามว่าตรงนี้น่าสนใจไหมก็น่าสนใจอย่างที่บอกว่าวันก่อนพูดว่ากราฟ มันเพิ่งอยู่ตรงนี้เราไม่รู้มันจะเอาอยัางไงนะมันมันเหมือนกับมันเลื้อยอยู่ตรง เหนือน้ำพอดีอ่ะ ถ้ามันเบรกขึ้นไปก็ดีแต่ถ้าลงมานี่ก็ ก็ไม่ค่อยดีแต่มันก็เวลาลงนะครับมันก็อาจจะไม่ได้แรงเพราะว่า โมเมนตัมยังไม่มีมันสิบล้อเพิ่งลงเนินนะนึกออกไหมครับลงจากดอยลวกที่ตากเพิ่งลงมาเริ่มจะลงยังไม่ใช่ลงมาแล้วนะอันนั้นน่ะโอเคเวลาชนใครอ่ะก็อุบัติเหตุมันก็จะไม่รุนแรงก็เหมือนกันนะโมเมนตัมนะครับใครเรียนฟิสิกส์มาก็จะรู้ เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าหลุดหลุดมาครั้งแรกอย่างเงี้ยเหมือนกันนะครับอยู่ตรงเนี้ยจะขึ้นไปก็ไม่แรงลงมาก็ไม่แรงเหมือนกันไม่ว่าจะเป็น time frame day กับ week นะครับเอาตัวไหนที่จะสนใจ อ่าอย่าง True เงี้ย ผมพูดตรงๆ True นะ ผมซื้อไปหลายวันก่อนนะครับ ถามว่า เป็นไงก็ผมเดาว่ามันจะเบรกตรงนี้นะแต่มันยังไม่เบรกนะครับก็ไม่เป็นไร ผมก็บอกเพื่อนผมทุกคนถามตัวนี้เล่นตัวไหนผมก็บอก True เนี่ยตอนเนี้ยผมใส่ไปเต็มที่เลย มันอาจจะเต็มเต็มที่สำหรับผมผมอาจจะไม่ได้เยอะสำหรับคนบางคนนะ ผมก็บอกว่าเออใส่ไป ชุดหนึ่ง แล้วจะมีไม้สองตามมาไม้สามตามมาถ้ามันทะลุตรงนี้ไปได้ นะครับ ตอนนั้นที่ซื้อเออ แถวเนี้ยนะช่วงช่วงเนี้ยนานมาแล้วนะหลายวันเนี่ย ลงมาไม่หลุดนี่ผมก็ยังยังไม่ได้กังวลอะไรนะตอนนี้ก็มาก็ก็กำไรแล้วแหละ เออเสมอตัวเออจำไม่ได้ละ ไม่ได้ไปดูนะประมาณนี้ละกันถือว่าถือถือว่าเท่าทุนแต่ถ้ามันทะลุตรงนี้ไป ก็ ก็จะซื้ออีกไม้หนึ่งแล้วจะขายข้างบนนะครับแต่ตัวลุงต้องมานะแต่มันยังไม่มันคงไม่เบรกง่ายๆหรอกผมดูแล้วอาจจะพลาดไปผมคิดตรงนี้ตอนนั้นมั่นใจไปหน่อย แถวนี้มั้งครับ แต่ถ้าหลุดตรงนี้ไปคุณก็ต้อง cut loss นะฮะ เส้น trend line หรือเส้นนี้นะครับ คือหลักการมันไม่มี มันมีอยู่แค่นี้คุณหาจุดต่ำสุดให้เจอ จุดสูงสุดให้เจอ ตรง ตรงไหนเป็นซิกแซก เป็น W W shape เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ย เวลาลงเนี่ยมันจะเป็นรูปยังไง รูปก้นหรือจะเป็นก้นไม่สวยอย่างเงี้ย ลงต่ำอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปนะ ผมไม่ไม่ได้ หรือจะเป็น M M กี่ตัวอะไรเงี้ย นี่คือยอดเขา นี่คือยอดดอยนะครับ อันนี้เป็นยอดต่ำอะไรอย่างนี้นะครับ คือพวกเนี้ยถ้าคุณใช้ pattern อย่างเงี้ยนะในการเล่นนะมันค่อนข้างจะใช้เวลา มันไม่มีสูตรสำเร็จเหมือนพวกนี้นะฮะ คุณมองดูเส้น คุณก็เล่นไปนะ แต่ผมจะให้ดูอะไรนะ พอคุณเอามันออกนะครับ เนี่ยมันจะสบายตาไหม สบายนะ แล้วยิ่งคุณเอาพวกนี้ออกไปให้หมด ผมให้ดูนะ กราฟมันจะขยายใหญ่ขึ้น คุณจะเห็นอะไรมากขึ้นนะครับ เห็นไหมเนี่ยใหญ่ๆขึ้นเลย แล้วคุณก็ใช้ จริงๆคุณใช้ อาร์ เอส ไอ แค่นี้ก็พอแล้ว ไม่เป็นไร นี่ครับ เนี่ยดูสองอันเนี้ย ถ้าเทียบกันเป็น day เหมือนกัน คุณคุณว่าไหนสบายตากันนะครับ อันนี้เป็น day เหมือนกันนะ คุณดูดิ อันนี้ขยายดูเป็น pattern เป็นซิกแซกได้ง่ายนะเนี่ยดูไม่ค่อยออก ดูมันกำลังเกิดซิกแซกอย่างเงี้ยเขาเรียกเกิดซิกแซกนะฮะ ตรงเนี้ย อ๋อ มันกราฟมันไม่เท่ากันนะ อ่า เอาให้เท่ากัน เนี่ยยิ่งชัดเจนอยู่ เอา time frame ไม่เท่ากันเนี่ย นี่นะครับ จะเกิดเห็นชัดเลยอย่างเงี้ย คุณก็ดูตี trend line สั้นๆ อย่างเงี้ยนะครับ ลองไปดูแล้วกัน ผมไม่ได้ อืม พวกนี้มันอยู่ ผม ผมก็บอกได้แค่นี้ มันคุณก็ต้องไปฝึกเอาเอง มันใช้เวลานาน นานมากนะครับ ในการที่จะฝึกดูแล้วคุณก็จะเข้าใจเองว่า พอถึงวันหนึ่งผ่านไป คุณก็จะรู้แล้ว โอ้ มันก็แค่นั้นเองนะครับ แล้วคุณก็จะต้องไม่ต้องสนใจข่าวนะ นะครับ ไม่ต้อง คือข่าวเข้ามาหาเราเอง เราเปิดไปเราเจอ แต่เราจะไม่ไปหาหรอก เช่นวันนี้ตก ห้าสิบ จุด ผมไม่สนหรอก ตกอะไร ช่างหัวมันเถอะ อย่างวันก่อนที่ขึ้น ที่ลงอ่ะ เพราะโควิด มีผมยังพูดเลยว่าโลวันนี้ลงเว้ย แปลกเว้ย ลงแต่แบงก์ไอ้ อะไรนะ โรงพยาบาลมาทุกตัวเลย ผมก็เอะใจอยู่แหละ ว่ามันเกี่ยวกับโควิด แต่ผมก็ไม่รู้ไง ผมก็เอ้ย หรือมันเป็นจังหวะพอดีเขาจะเล่นกันวันนี้ ก็มีคนเขียนมาว่า อ่า มัน มันมาจากเขากลัวโควิดมันระบาด โรงพยาบาลเลยขึ้น ผมก็ อืม ก็ ก็คงจริงอะมั้งนะครับ แต่ผมก็ไม่เคยหา แล้วพอวันหลังมาอ่านข่าวเจอ เออ มันจริงด้วยเฮ้ย หุ้นลง เพราะมีคนนักวิเคราะห์เขาเขียนอย่างเงี้ย ครับ เวลาหุ้นลงนะครับ คุณไม่ต้องถามหาสาเหตุ ถ้ากราฟมันเสีย คุณโยนทิ้งไปก่อน มันเด้งใส่หน้าช่างหัวมันนะครับ ไม่ต้องถามเลยไม่ต้องไปพิมพ์หาโทรหาใคร เดี๋ยวนี้เวลาลงหนักๆนะ มีใครไลน์มานะ ผมไม่ตอบไปซ้ำไปนะ โทรมาผมก็ไม่รับนะ จะรู้ไปทำไมอ่ะลงอ่ะ นึกออกไหมครับ ลงก็ลงไปแล้วก็จบไป ถ้าจุด cut loss ก็ cut ไปก็จบไป ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ไม่ต้องไปถามสาเหตุ เขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าเรียกดิบๆก็คือต่อยก่อนนะครับ ค่อยถามที่หลัง เฮ้ย มองหน้าทำไมสมมติพูดถึงนักเลงนะ มันไม่ใช่พฤติกรรมที่ดีนะ ความรุนแรงนี่ผมไม่ชอบเลยนะ คือต่อยก่อน ใส่ก่อน แล้วก็เรียกอะไรภาษาเด็กๆที่เราวัยรุ่นเนี่ยผู้ชาย ใส่ก่อนถามที่หลัง เออ ทำนองนั้นนะครับ หุ้นก็เหมือนกัน ทิ้งก่อน ซื้อก่อน แล้วค่อยมาถาม ค่อยมาหาสาเหตุ แต่ผมไม่หา ซื้อก็ซื้อ ขายก็ขาย ไม่ต้องไปสนใจอะ ตลาดปิดก็ไม่หา ไม่ต้องสนใจมัน เดี๋ยวข่าวมันก็มาเองอะ ข่าวพวกนี้ ถ้ามันมีอะไรสนใจอะ มันก็จะโผล่ขึ้นมาในฟีดเองนะครับ ยิ่งสมัยนี้มันอะไรมันยิ่งง่าย โอเคนะ ลองดูนะครับ ลองไป ศึกษาดู ผมว่า แล้วแต่คุณจะใช้อะไรก็ได้ในสี่ตัวนี้ ห้าตัวนี้ หรือคุณจะใช้เพียวๆอย่างนี้ อันนี้ก็เกินไปหน่อยนะ ฝรั่งก็ใช้กันเยอะนะครับ ยิ่งคนไต้หวันเนี่ย โคตรเก่งเลยนะ เกี่ยวกับเทคนิคเนี่ย ก็ใช้อย่างนี้นะครับ โอ้โห อะไรวะเนี่ย ใช้ยังไงเนี่ย แต่แต่ผมก็ต้องมีวอลุ่มนะครับ ไม่มีผม ไม่ค่อยชอบ แต่ผมชอบดูมันนะ แรงซื้อมัน บางคนบอก เอ็ม เอ ซี ดี เป็นพระเจ้า สำหรับผม ผมว่ามันก็ใช่อะ แต่ผมไม่ได้ใช้ ผมว่าวอลุ่มเนี่ยใช่เลย สำหรับผมนะ ที่จะบ่งบอกอะไรบางอย่างกับเรา แต่มันก็หลอกกันได้นะ มันพวกนี้มันเมคกันได้ นะครับ อันนี้ก็ใช้ได้ ไม่ใช่บอกว่า เราจะแอนตี้เขาว่ามัน มัน มันไม่ดี ใช้ได้ดีเลยนะครับ เป็นนั้นดูวีคแล้วกัน ของกสิกรนะ เออเนี่ยมันแก้ไงนะ ผมแก้ไม่ได้นาทีนะ ใครรู้ช่วยบอกมาทีเนี่ย ผมหาใน Google แล้วผมหาไม่ได้ คอมผม ตั้งหลายเครื่องไม่เห็นเป็นเลยนะ มีไอ้เครื่องเนี่ย เครื่องที่ใช้ไว้อัดเนี่ย เป็นอยู่เครื่องเดียว เออ แต่ที่อัดมันเป็นเดสก์ท็อปนะ ไอ้เป็นโน้ตบุ๊กที่เหลือเป็นเดสก์ท็อปมันมีโน้ตบุ๊กอีกเครื่องนึง ก็มีโน้ตบุ๊กอีกเครื่องนึงเก่าๆ มันจึงไม่ได้ใช้แหละเนี่ยมันแก้ไงไม่รู้อะ นี่นะครับ เขียวซื้อนะ ซื้อได้แต่ตรงนี้ ร้อยสามสิบห้า แล้วขายตรงนี้ ยี่สิบบาท อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แดงขายนะ ถ้าใช้ยิ่ง time frame ใหญ่ยิ่ง work นะ ผิดไหมไม่ผิดนะครับ อันนี้ P buy P sell นะ อันนี้ไม่ต้องสนใจมัน เฉพาะส่วนเฉพาะแดง เนี่ยครับ ใช้ได้ดีป่ะ แต่พอคุณมาดูใช้ day ดูนะครับ เอานี้ออกนะ เนี่ย เออ ต้องเป็น เดี๋ยวเวลาคุณกดนะครับ อย่างนี้นะครับ เนี่ยเลื่อนให้ให้มันไปอย่างนี้ทั้งหมด ในใน time frame เงี้ยเห็นไหมมันก็จะโผล่มานี่เป็น day ทางขวาเป็น day นะ เขียวซื้ออันนี้ขาดทุนนะครับอันนี้ขาดทุนนิดนึงอันนี้ก็ ขาดทุนเขาคือเขาเข้าอย่างนี้นะครับ แดงขายแล้วเขาจะมาปิดตรงนี้นะครับได้ไหมเขียวซื้อเขาจะมาปิดตรงนี้ครั้นี้ขาดทุน แต่ส่วนใหญ่มันจะได้นะครับแต่ต้องเป็นเทรนนะครับถ้าไม่เป็นเทรนนี่เจ๊งหมดนะครับ ถ้าไม่เป็นเทรนอย่างผมให้ดู ซี พี เอฟ แล้วกัน ที่จะบอกว่ามันเหมือน ที่เขาบอกเป็นกราฟหวีอ่ะ อ่ะลองดูแล้วกันเอาง่ายๆวีคซ้ายนะเนี่ย ฮะ ได้ไหมเขียวเนี่ยตรงนี้ยังไม่ขายนะยี่สิบห้าบาทห้าสิบ แต่แดงตรงนี้มาขายตรงนี้ตรงนี้ทีหนึ่งก็ได้กำไรนิดหน่อยแดงตรงนี้ตรงนี้ขาดทุนตรงนี้ตรงนี้ขาดทุนนะครับเนี่ยมันเป็นกราฟอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเป็น week week เนี่ยเพิ่งจะไม่ อันนี้คือ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับในใน เนี่ยมัน ถ้าทะลุตรงนี้ไปไหมจะวิ่งปาร์ดเลยนี่ผมบอกแต่ตอนนี้ผมไม่ได้ ตรงนี้ยังไม่ได้กำไรนะถ้าเป็น week ยี่หกสองห้าก็ตอนนี้เท่าไหร่ก็กำไรห้าสิบตังค์ยังไม่ได้บอกให้ขายนะถ้าเขาซื้อ แต่ถ้าคุณซื้อแดงขายเนี่ยตรงนี้นะครับ short ยี่สิบเจ็ดแล้วคุณมาปิดตรงนี้ ขาดทุนอีกนะเอากำไรนิดนึงบาทห้าสิบนะครับเขียวตรงนี้ปิดตรงนี้ไม่ได้อะไรนะเอาได้นะประมาณสามบาท แดงตรงนี้ปิดตรงนี้ขาดทุนนะครับดูดิครับ อ่ามันเป็นอย่างนี้นี่เองนะแต่ถ้าเป็น K เพราะว่าธรรมชาติของ ซี พี เอฟ มันเป็นหุ้นที่ ขึ้นออกข้างเป็นไซด์เวย์ถ้าส่วนใหญ่ใช้ไม่ได้ เอ็ม เอ ซี ดี ต้องใช้เป็นเทรนเท่านั้นขาขึ้นขาลง คุณลองดู K-Bank อย่างเงี้ยนะ นะครับ เจ ที เอส อย่างเงี้ยนะโอ้ใช้ได้ดีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขาขึ้นขาลงนะครับเอาลองดูแล้วกันผมว่า อืมก็แล้วแต่นันทจิตตังนะว่าจะเลือกแบบไหนทำแบบไหนมันไม่มีสูตรสำเร็จอะ แต่สูตรสำเร็จที่ทุกคน จะได้เลยคือต้องฝึกฝนนะครับ ต้องทำกับเองไม่นั่งไม่นั่งดูอะวันละสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงคุณดูไปเถอะ ภายในสองปีผมรับรองเลยว่า คุณเปลี่ยนเป็นคนละคน นะครับตั้งแต่ผมทำ YouTube เนี่ยมันก็เหมือนกับทบทวนมันในตัวนะ หุ้นบางตัวเกิดมาไม่เคยเล่นเลยนะก็ก็เพิ่งมารู้ในนี้ ว่าเออมันมีหุ้นตัวนี้ นะครับหลายตัวมาก พูดจริง B เนี่ยผมก็ไม่รู้จักนะเมื่อปีที่แล้วผมทำมาครบปีปีที่แล้ว B เอ เจ เอ เจ เอ ผมรู้จัก B ผมยังไม่รู้จักเลยหุ้นอะไรวะ นะครับรู้มาจากเขาทำเนี่ยมีคนถามมาเวฟอย่างเงี้ยเอาเวฟเคยเคยเคยรู้จักมันเป็นของ เหมือนช่องสามอ่ะ เออน่าจะเป็นของลูกสาวเขาที่เป็นถือใช่ไหมตัวนั้นอ่ะ น่าจะตัวนั้นเออใช่ ก็หลายตัวก็ไม่ไม่รู้จักแต่ก็ หลายตัวก็ไม่ว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เล่นนะหุ้นปั่นนะครับเล่นนิดๆหน่อยๆ ส่วนใหญ่จะเล่นเป็นหุ้น พื้นฐานแหละ บรูคนี่เล่นประจำนะแต่ตอนนี้ไม่มีแต่ตอนนี้บรูคอย่างที่บอกนะเริ่มดูดีกันนะครับ โอเคโชคดีแล้วกันผมว่า ก็ลองไปหาวิธีแล้วกันว่าแบบไหนเหมาะโอเคขอบคุณครับ